เอามาดูรถลอยคันครับ กับจังหวะตีวงเข้าดั้มเนาะ อุ้ยตรงนี้นี่หักศอกอีกด้วยครับ ตัวนี้ ดูครับจังหวะลูกขึ้นนี่ อุ้ยเดี่ยงด่างน่ากลัวครับอ๋อจัดหนักจัดเต็มไหมพี่น้อง โอ้โหลูกนี่มันเริ่มเทิมพี่น้องเอ้ย <laughs> กับซูโม่227ครับโอ้ยสุดหล่อทรงนี้นี่ผมชอบมากพี่น้อง <laughs> โอ้ยหล่อเหลือเกินครับคันนี้ ทรงก็สวยทรงดีมากครับรถนี้ โอ้จัดหนักจัดเต็มครับ ลูกพาหน้าครึ่งครับโอ้ยอัศจรรย์งานสร้างครับพี่น้อง ใหญ่ยาวครับใหญ่ยาวเนาะ ซูโม่227ครับโอ้ยเลื้อยหามุมครับ <laughs> เลื้อยหามุมด้วยเนาะ ว้าว ซูโม่227ครับไม่ทรงสวยมากครับคันนี้ พาหน้าด้วยเนาะพาหน้าครึ่งครับ ช่วงล่างนี่ยังเดิมอยู่ครับ เครื่องเดิมครับเครื่องเดิม คอกปีเนียมครับ โอ้ยาวเฟ้ยเหมือนกันครับ แต่งรถได้หล่อได้เฟี้ยวเหมือนกันครับคันนี้ ไม่ธรรมดาครับ นี่เนาะ รถหล่อเขา โอ้สติ๊กเกอร์ก๊อบดั้มซิ่งด้วยครับ <laughs> โชเฟอร์เนาะ FC เหมือนกันครับ FC เนาะ ใส่อ้อยก็ใช้ได้ครับ โหดเอาเรื่องครับ <laughs> ขวัญใจไร่อ้อยครับซูโม่227เนาะ เอามาดูจังหวะถอยเข้าดั้มบ้างครับว่าจะแม่นไหม แม่นไหมลูกพี่ ฮึบ โอ้ยจัดหนักจัดเต็มเหลือเกินครับ <laughs> โอ้เลื้อยครับเลื้อย <laughs> โอ้แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ <laughs> ลูกนี่ไปด้านซ้ายเยอะไปหน่อยครับ เอาใหม่เนาะ ยืดออกมาละ เข้าใหม่ครับ น้ำหนักเยอะนี่ก็ เป็นปัญหากับการถอยเหมือนกันครับเพราะว่าน้ำหนักเยอะนี่มันจะ บิดไม่ค่อยไปเนาะ <laughs> ไม่เคยขับแต่เดาๆเอาครับ <laughs> ยืดครับอ๋อ เอาใหม่ครับ น้ำหนักมันเยอะนี่ ก็เลี้ยงลูกยากหน่อยครับเอ้าจบครับแม่ ใช้ได้เหมือนกันครับฝีมือ โอ้ผมจะถอยเข้าไหมเนาะถ้ามีลูกเนาะ <laughs> ตามนั้นครับ เอาฝากกดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ